ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลอตเตอรี่พัด
อืม
คุยกับไม่ได้มาอะไรกันเนี่ย
อืม
อ่าวิ่งวิ่งขายไม่ได้
ขอคีบหัวเราะหน่อย
รอ ไปแก
ไม่อันบอกไม่รู้เสื้อหรือเปล่า
นี่เจ้าของพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่พัดนะเนี่ย
ลอตเตอรี่พัด มันมีรถมารับแล้ว เดี๋ยวส่ง แม่แต่ว่าคันคันเราคันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ตั๋วก่อน ไม่ไม่คันคันคันต่อยคันแม่คือคันนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวต่อยเดี๋ยว รอนิดนึงต่อยจะไปซื้อตั๋วที่จะดูตั๋วก่อน
อันขึ้นไปเลยใช่ไหม อืม
ไม่มายังไง